ออทิสติกอาจจะมีปัญหาเรื่องทางด้านอารมณ์และการเข้าปัญหาเรื่องการเข้าสังคม จะทำให้เหมือนคอสเพย์มืออาชีพระดับประเทศ เจอคอมเมนต์ด้านลบเมื่อเห็นหน้าผมทุกเมื่อ
เขาบอกเขาขอไปฆ่าตัวตายดีกว่า
เราคือ O I C อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อวินเทอร์ครับ อายุ สิบเอ็ด ปีครับ
ชื่อใจใจค่ะอายุสิบสี่ปีค่ะ
ชื่ออลิสค่ะ อายุ สิบ ปีค่ะ
ผมชื่อเล่นชื่อต๊อบอายุ ยี่สิบห้า ปีครับ
นะชื่อสุชาติโอวาทวรรณสกุลนะครับเป็นนายกสมาคมที่ดูแลเกี่ยวกับน้องๆที่พิการทางด้านสติปัญญา
พี่ต๊อบครับ พี่ต๊อบเป็นผู้พิการด้านไหนเหรอครับ
ออทิสติกครับ
อาอาการมันเป็นยังไงอะครับ
ออทิสติกอาจจะมีปัญหาเรื่องทางด้านอารมณ์และการเข้าปัญหาเรื่องการเข้าสังคมเวลาอารมณ์เหมือนประมาณว่าเข้าสังคมเวลาจะคุยกับคนอื่นนี่อารมณ์เหมือนเหมือนอารมณ์เหมือนฝืนๆว่าไม่กล้าเข้าไปคุยให้สังคมเข้ามาก่อนแล้วผมเข้าหาสังคมประมาณนี้คืออาการของออทิสติกมันจะสลับแบบนี้แหละและอย่างหนึ่งคือสมาธิสั้นผมเป็นคนสมาธิสั้นอารมณ์เหมือนว่าถ้าทำเองในสิ่งที่แบบไม่รักไม่ชอบมันอารมณ์เหมือนฝืนๆมันอารมณ์เหมือน สมาธิไม่ไม่อยู่กับที่ประมาณนั้นครับน้อง
ว่างๆพี่ต๊อบชอบทำอะไรเหรอคะ
ว่างๆพี่ก็ชอบตัดคลิปลง TikTok ครับน้อง
พี่ต๊อบแต่งเป็นอะไรเหรอคะ หนูจำชื่อไม่ได้ค่ะ
ผมแต่งเป็นโทคิโทมุอิจิโร่เป็นเสาหลักหมอก
พี่ต๊อบเคยประกวดไหมคะ
ไม่เคยประกวดเลยครับอลิสแต่งเป็นตัวอะไรครับ
หนูแต่งเป็นอาเนียจากเรื่อง Spy X Family ค่ะ
ผมจำท่ายิ้มอันนี้ได้
จริงๆกลุ่มอาการออทิสติกเนี่ยก็จะมีถ้าเกิดเราจะเช็คเขาง่ายๆเนี่ยก็คือปกติ ถ้าเราสังเกตเพื่อนๆเราก็คือเขาจะไม่สบตาเราเวลาเขาพูดคุยจะชอบก้มหน้าไม่นำพาหรือไม่พาทีหรือไม่คุยหรือไม่เข้าสังคมยากอะไรเงี้ยนะครับแล้วชอบทำอะไรย้ำคิดย้ำทำ อย่างน้องต๊อบเนี่ยนะครับพอได้มาแต่งคอสเพย์เนี่ยช่วยให้เขาเนี่ย ได้การยอมรับจากสังคมมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยเหมือนมีศักดิ์ศรีมีความคิดต่างๆให้สังคมยอมรับเขามากขึ้นมันก็จะทำให้อาการของเขาที่เคยอย่างเงี้ยมันก็ลดน้อยลงไปนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นประโยชน์ของเขาในการที่เขาแต่งตัวเป็นคอสเพย์ครับ
แล้วปกติส่วนใหญ่พี่เอ่อทำคอนเทนต์ในเอ่อช่องไหนบ้างคะ
หลักๆจะลงในเพจ Top Cosplay Channel เป็นเพจที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็ YouTube แล้วผมก็สร้างเพจเพจ YouTube แล้วก็ TikTok TikTok นี่จะจริงจังเป็นพิเศษจะเน้นลงคลิปผีมากกว่าทุกสองแพลตฟอร์มแรก
แล้วพี่พอพี่ลงอะค่ะพี่จะลงเป็นคอนเทนต์แบบไหนบ้างคะ
แบบสไตล์ของตัวเองที่ว่าอารมณ์เหมือนประมาณว่าเปิดเผยความชอบของตัวเองประมาณนั้น อาจจะมีตลกมากในบางมุมนะครับ
แล้วการที่พี่ต๊อบอะค่ะได้มาชอบคอสเพลย์หรือว่าแต่งคอสเพลย์แบบเนี้ยค่ะมันทำให้พี่ต๊อบมีแรงจูงใจอย่างอื่นมากเพิ่มมากขึ้นไหมคะอย่างเช่นแบบรู้สึกอยากทำสิ่งสิ่งนี้ให้มันดีขึ้นขึ้นขึ้นไปอีกอย่างเงี้ย
จะทำให้เหมือนคอสเพลย์มืออาชีพระดับประเทศ
แล้วพี่ต๊อบเคยเจอคอมเมนต์แบบพวกในช่อง TikTok ด้านอะไรด้านลบไหมคะ
เจอแบบระดับบรรทัดภัยครับ เจอคอมเมนต์ด้านลบเมื่อเห็นหน้าผมทุกเมื่อ ถ้าเมื่อไม่เห็นหน้าผมคอมเมนต์พวกนี้ก็ไม่มาพอเห็นหน้าผมปุ๊บดอกเห็ดต้อนรับเลย บางทีก็มีคอมเมนต์ว่าตาซ้ายสงขลาตาขวาอุดรธานีอย่างเงี้ยเจอคอมเมนต์แต่ละทีจุกๆทั้งนั้น แต่แล้วก็แล้วยังมีคำพูดที่แบบเรียกผมอย่างเพื่อนเล่นเลยเรียกว่าไอ้เขแต่เราผมไม่ได้สนใจแล้วผมปล่อยผ่านเลยครับ
อันเนี้ยของน้องต๊อบเนี่ยยังเป็นเรื่องโชคดี ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยถ้าเกิดถูกบูลลี่เขาจัดการตัวเองไม่ได้เนี่ย นะครับบางทีเขาก็อาจจะเกิดอาการทำร้ายตัวเอง ลองถ้าเป็นตัวเราเองบ้างล่ะ ถ้าเราถูกบูลลี่เนี่ยนะครับ คิดคิดว่ายังไงบ้างครับ
หนูก็แบบโกรธแล้วเวลา หนูก็จะไประบายอารมณ์กับพ่อแม่
ตอนแรกๆก็อาจจะเก็บมาคิดแต่ว่าก็ตอนหลังๆก็ก็เฉยๆไม่ได้สนใจแล้วค่ะ
ถ้าผมเจอผมก็ปล่อยเขาผ่านไปผมไปอ่านคอมเมนต์ที่เป็นด้านบวกดีกว่า
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะ จากลบแล้วจะเป็นบวกเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ไม่ควรที่จะไปให้คำลบกับคนอื่น แต่ของต๊อบเนี่ยก็คือจากการที่เขาผ่านตรงนั้นมาก็มาปรึกษานะครับในที่ทำงานเหมือนกัน ปรากฏว่ากลับกลายพลิกเป็นเรื่องดีนะครับ คนติดตามเยอะขึ้น ยอดวิวเขาดูอย่างบางคลิปเนี่ยเจ็ดล้านกว่าเลยนะ บางคลิปคนดูห้าล้านกว่าเลย แล้วปัจจุบันก็สามารถที่จะแบบตอนนี้รับทำอะไรนะ
รับงานสปอนเซอร์ครับแล้วผมก็โปรโมตตัวละครใหม่ล่าสุดในเกมไปเรียบร้อยแล้ว
นั้นเราก็พยายามที่มันก็เลยทำให้เราได้แง่คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ถึงแม้จะเป็นเรื่อง อะไรแล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นนะครับ อย่างเช่นอาการออทิสติกเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะหายได้ จะต้องติดตัวเขาไปตลอด แต่เราก็ไม่เราก็อย่าไปตาหน้าว่าเขาอะเป็นเด็กอนะครับ ก็เหมือนที่คนเป็นมะเร็งอะนะครับ เราก็ไม่สามารถไปบอกเขาว่าเนี่ยเป็นเด็กมะเร็งนะ ไม่ใช่ แต่มันเป็นอาการหนึ่งที่มันอยู่ร่วมในตัวเขา
อาจารย์ครับ ทำไมถึงพี่ต๊อบ กล้าพูดกล้าสบตาเหรอครับ
เห็นน้องวินเทอร์บอกมีเพื่อนที่เรียนเป็นออทิสติกในห้องด้วยใช่ไหมครับเขาเป็นไงบ้างครับในห้องเรียน
ครับ ไม่ค่อยกล้าพูดครับ เขาเป็นคนเงียบๆอะครับ นั่งคนเดียว ไม่ค่อยเข้าสังคมอะ
ใช่ ก็น้องต๊อบเนี่ยก็จะผ่านการฝึกฝนนะครับ ผ่านการทำงาน ก็พอเรียนจบมาเนี่ยเขาก็ สามารถที่จะไปทำงานกับที่บริษัทได้นะครับก็อยู่แผนกไอทีอย่างเด็กออทิสติกอันเรื่องหนึ่งก็คือจะมีความอัจฉริยะเรื่องใดเรื่องหนึ่งเขาจะมีความสามารถที่ซ่อนอยู่นะครับบางคน นับปฏิทินเนี่ยนะ ย้อนหลังเป็นร้อยๆปีก็ได้แล้วจำได้หมดนะกระทั่ง วันนี้วันที่เท่าไหร่เป็นวันอะไรวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ปีอะไรต่างๆนะครับบางคนก็เก่งเรื่องประวัติศาสตร์จำได้หมดเลยแต่อย่างน้องต๊อบเนี่ยน้องต๊อบเขาจะเขาจะศึกษาเรียนรู้นะครับจาก YouTube จากคนที่รู้ทั้งหมดถ้าถามเรื่องรถไฟเขาเนี่ยเขารู้รถรถไฟฟ้าเนี่ยเขารู้หมดเลยว่าไปสายไหนสายไหนนะครับน้องอลิสลองถามดูสิ
เออ <laughs> ต้องลองแล้ว
เออลองถามดูสิ
สถานีที่เชื่อมต่อกับท่าเรือในแม่น้ำเจ้าพระยามีสถานีไหนบ้างคะ
ส่วนใหญ่ท่าเรือแม่น้ำเจ้าพระยาจะมีสถานีที่เชื่อมกับท่าเรือแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างสถานไอสถานีสะพานพระปิ่นเกล้าอยู่ตรงสายสีม่วงอีกสถานีสถานีบางโพ บางโพก็เชื่อมกับท่าเรือแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็สถานีสะพานตากสินก็เชื่อมเชื่อมกับเรือด่วนเจ้าพระยา อีกแค่นี้แหละที่ผมจำได้ครับ
สายสีเขียวครับ สถานีที่สามคือสถานีอะไรครับ
สายสีเขียวทางทิศตะวันออกหรือทิศเหนือครับ
เหนือครับ
เหนือสถานีที่สามคือสถานีอนุสาวรีย์ประชัยอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิรหัส เอ็น สาม เหนือ ก่อนที่จะผ่านอนุสาวรีย์พอเลยสถานี เอ็น สาม ปุ๊บจะวนรอบอนุอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะเสียงเวลาเสียงรถไฟฟ้าเลี้ยวเสียงอี ดี เสียงนี่คือเสียงเสียงเลี้ยวของรถไฟฟ้านะเสียงที่มันล้อมเสียดสีกับรางเหล็กไงเสียงปกติเวลารถไฟฟ้าเลี้ยวประมาณนี้ครับ
สายสีม่วงมีมีสถานีอะไรมั่ง บอกมา ห้า
ห้าสถานีหนึ่งสถานี พี พี หนึ่ง คลองบางไผ่ พี พี สอง ตลาดบางใหญ่ พี พี สาม สามแยกตลาดบางใหญ่แล้วก็ พี พี สิบเอ็ด สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี พี พี สิบสอง กระทรวงสาธารณสุข พี พี สิบห้า สถานีบางซ่อนเพราะสายสีม่วงมีทั้งหมดสิบหกสถานีอนาคตจะบวกอีกสิบอนาคตจะบวกอีกสิบเจ็ดเป็นสามสิบสามสถานีเพราะสายสีม่วงใต้กำลังก่อสร้างอยู่ครับผมติดตามอยู่
หนูยังหาไม่เจอเลย
หาไม่เจอเลยค่ะ <laughs> เออหนูอยากรู้ค่ะว่าสาย Airport Rail Link เอ่อมีกี่สถานีคะ
แปดสถานีรหัสคือ A A คือย่อมาจาก Airport Rail Link มี เอ หนึ่ง ถึง เอ แปด เอ หนึ่ง คือสถานีสุวรรณภูมิ เอ สอง สถานีลาดกระบัง เอ สาม สถานีบ้านทับช้าง เอ สี่ สถานีหัวหมาก เอ ห้า สถานีรามคำแหง เอ หก สถานีมักกะสัน เอ เจ็ด สถานีราชปรารภเชื่อมกับสายสีส้มในอนาคตอนาคตสาย Airport Rail Link จะมีส่วนต่อขยายถึงดอนเมือง
แอร์พอร์ตเรลลิงอ่ะมันจะมีสถานีหนึ่งที่วิ่งแล้วมันจะมีเสียงตึ้งดังๆมันเกิดขึ้นระหว่างสถานีไหนครับทราบไหม
อ้าว กำลังจะถาม
ผมโหอันนี้ผมผมฟังมาบ่อยแล้ว
มาก มาก
ไอเสียงตึ้งนี่คือระหว่างเลยมักกะสันขึ้นไประหว่างสถานีรามคำแหงกับมักกะสันช่วงนี้เลยมีเสียงตึ้ง
มันคือ
ฮะ
เสียงตึ้งแล้วก็ตึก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 แล้วก็แล้วก็เสียง
อะไรอ่ะ
กลับมา
มันคือเสียงอะไรครับ
อันอันนี้ผมยังไม่เข้าใจเหมือนกันแต่เสียงตึ้งตึ้งแบบดังเลยตึ้ง
อ๋อ โอเค แต่จำสถานีได้
ตึ้งแล้วก็หลับแล้วก็เสียงอืนกลับมาเสียงอืนกลับมา เวลาขึ้นรถไฟฟ้าฟังฟังเสียงรถไฟฟ้าวิ่งฟังฟังเสียงรถวิ่งหมดเลยครับ
ผมอยากจะถามว่า ถ้าจะนั่งรถไฟตั้งแต่สถานีบางหว่าถึงสถานีมีนบุรีครับ
ถ้าไม่อยากจะนั่งสายสีเขียว บี ที เอส ก็นั่งสายสีเงินลงที่สถานีศาลาแดงจากนั้นก็เปลี่ยนศาลาแดงลงเปลี่ยนขบวนรถที่สยามจะเปลี่ยนที่สยามเปลี่ยนขบวนรถที่วัดพระศรีจะเปลี่ยนวัดพระศรีให้ลงสถานีมีนบุรีเชื่อมกับสายสีส้ม
ชาบู เขาเป็นคนที่เอ่อค่อนข้างที่จะเอ่อแบบอัจฉริยะในด้านของเขาเนาะแล้วก็เขาเป็นคนที่เก่งมากๆที่แบบว่าสามารถจำแบบว่าเรื่องรถไฟฟ้าได้ทั้งหมดเลยเป็นต้องแบบเป็นคนที่แบบว่ามีความชอบมากๆเนาะถึงจะแบบจำได้หมดทั้งขนาดนี้อะไรเงี้ยต้องแบบสนใจมากๆปกติพี่ต๊อบอะค่ะเดินทางไปทำงานยังไงคะ
ปกติพี่ไม่ได้นั่งรถไฟฟ้าทำงานเพราะสายรถไฟฟ้ายังไม่ถึงบ้านพี่พี่ก็นั่งรถโดยสารตามปกตินี่แหละถ้าวันไหนไปเที่ยวงานคอสเพลย์พี่จะนั่งรถไฟฟ้าไปเป็นหลักเพราะงานคอสเพลย์ส่วนใหญ่เขาจะติดกับพวกศูนย์การค้าแล้วติดกับสายรถไฟฟ้าสักส่วนใหญ่ ตามแนวรถไฟฟ้าสักส่วนใหญ่
แล้วเวลาที่พี่ต๊อบอะค่ะเดินทางไปที่ไหนเนี่ยค่ะได้รับส่วนลดไหมคะ
ส่วนใหญ่ไม่มีส่วนลดส่วนใหญ่เป็นผู้ยกเว้นค่าโดยสารคนพิการส่วนใหญ่เขาใช้บริการคนพิการทุกประเภทใช้บริการรถไฟฟ้าฟรีเพียงแค่ท่านโชว์บัตรคนพิการต่อหน้า ต่อหน้าช่องเคาน์เตอร์ของเจ้าที่เจ้าที่เขาจะให้คูปองนี่คือระบบบริการของ บี ที เอส ถ้าเป็นระบบบริการของรถไฟฟ้าการรถไฟฟ้าแห่งประเทศไทยบริษัทช้างเอราวัณของ Airport Rail Link แล้วก็รถไฟฟ้าสายสีแดงเวลาชูบัตรคนพิการหรือบริหรือบริษัท บี เอ็ม กรุงเทพจำกัดนี่แหละเวลาชูบัตรคนพิการเขาจะเปิดประตูพิเศษให้ทันทีนี่คือระบบระบบบริการที่ผมชอบมากเลยคือไม่ต้องมาต่อแถวรับคูปองเหมือน บี ที เอส นี่คือระบบบริการทั้งสองระบบของคนพิการนะครับถ้าที่ผมสังเกตว่าผมขึ้นสายสีเหลืองล่าสุดเขาจะให้คูปองเป็นสีเหลืองเพราะถ้าเป็นขึ้นถ้าถ้าเป็นเครือ บี ที เอส นะถ้าขึ้น บี ที เอส สายไหนคูปองจะตามสีนั้นถ้าขึ้นสายสีเหลืองคูปองจะเป็นสีเหลืองถ้าขึ้นสายสีชมพูคูปองจะเป็นสีชมพูถ้าขึ้นสายสีเขียวสายสุขุมวิทคูปองจะเป็นสีเขียวอ่อนถ้าขึ้นสายสีเขียวเข้มสายสีลมคูปองจะเป็นสีเขียวเข้ม ตามสีเลยขึ้นสายไหนคูปองสีนั้นเลยครับมันสามารถใช้ใช้ข้ามระบบกันได้ของ บี ที เอส มันสามารถใช้ข้ามระบบกันได้นะเราจะเขียนรหัสสถานีข้ามระบบได้นะครับ
หนูอยากรู้ค่ะว่าเป็นแค่รถไฟฟ้าใช่ไหมคะที่เอ่อสนับสนุนให้คนพิการเนี่ยยกเว้นค่าโดยสารถ้าเป็นแบบพวกรถเมล์อะไรเงี้ยร่วมไหมคะ
ส่วนรถเมล์นี่คนพิการไม่ฟรีนะครับ
อ๋อ
แต่ผมยังไม่เคยใช้สิทธิ์ส่วนส่วนลดสักเท่าไหร่แต่รถเมล์คนพิการไม่ฟรี
ปกติแล้วเนี่ยผู้พิการเราเนาะเดินทางไปที่อื่นก็ค่อนข้างลำบากแล้วก็ จะเข้าถึงตัว รถยนต์รถโดยสารอะไรก็ลำบากแต่อย่างไรก็ดีนะปัจจุบันเนี้ยใน ทุกที่รถไฟแม้กระทั่งรถเมล์เดี๋ยวนี้ก็มีนะรถเมล์เขาจะมีไอตัวชานชาลาที่มันต่ำซะหน่อยเพื่อที่จะได้เดินขึ้นได้สะดวกนะครับอันนี้ก็เป็นสิทธิประโยชน์ที่เขาออกแบบมาในลักษณะที่เป็นโครงสร้างว่ามีลิฟต์นะมีบันไดเลื่อนนะแต่ก็ก็มีแจ้งเข้ามาเหมือนกันว่ายังยังอาจจะมีไม่ครอบคลุมไม่ทั่วถึงซึ่งอันนี้ผมก็แนะนำว่าท่านไหนที่มีปัญหาติดขัดที่สถานีรถไฟฟ้าไหนหรืออะไรไหนเนี่ยผมมองว่าสามารถแจ้งเข้าไปได้ว่าเออมีครบทุกฝั่งไหมมาจากฝั่งนี้ตรงนู้นตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับตรงนี้ตัวผู้ให้บริการ ขนส่งสาธารณะเขาได้ไปปรับเปลี่ยนให้มันถูกจุดเพราะไงเนี่ยในนโยบายในภาพรวมเนี่ยเขาต้องการช่วยเหลือดูแลอยู่แล้วนอกจากนี้นะครับผู้พิการยังมีสิทธิประโยชน์นะครับในการลดหย่อนค่าโดยสารนะไม่ว่าจะขึ้น MRT บี ที เอส รถเมล์รถไฟพวกเนี้ยนะครับถ้าเป็นผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวเนี่ยสามารถลดหย่อนค่าโดยสารได้ตามแต่บริษัทหรือว่าขนส่งนั้นๆเนี่ยเขาแนะนำแต่ว่าทุกที่มีส่วนลดหมดครับผม
รถไฟรถไฟฟ้า MRT บี ที เอส อันนี้คนพิการที่แสดงบัตรประจำตัวคนพิการก็ได้ ขึ้นฟรีตลอดทุกเส้นทางทุกสถานีนะคะหรือรถไฟที่เดินทางข้ามจังหวัดอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเป็นกรมขนส่งทางบกเนี่ยก็จะเป็นรถเมล์รถประจำทางนะคะที่เป็นสาธารณะเนี่ยก็อาจจะแสดงบัตรเขาก็จะลด เรื่องค่าโดยสารไปนะคะค่ะทางเรือก็จะมีอย่างเรือด่วนเจ้าพระยาอย่างเงี้ยที่ปากเกร็ดอย่างเงี้ยค่ะก็มีเรื่องของการให้ ลดหย่อนให้กับคนพิการนะคะเป็นลดหย่อนค่าธรรมเนียมอย่างเงี้ยค่ะ
อาจารย์คะอาจารย์ช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะว่าเอ่อมีสิทธิ์อะไรบ้างที่จะเป็นสิทธิ์ลดหย่อนค่าโดยสารค่ะ
ครับก็อย่างที่น้องต๊อบบอกแหละคือรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับคนพิการทั้งเจ็ดประเภทนะครับที่มีบัตรคนพิการนะครับที่ไปลงทะเบียนไว้เรียบร้อยเนี่ยก็จะขึ้นฟรีหมดนะครับทุกสายได้เลยนะครับแต่ ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือการประกาศตรงนี้ส่วนใหญ่แล้วคนพิการนะครับอยู่ในประเทศไทยเนี่ยประมาณสองล้านสามแสนคนเนี่ย ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยทราบนะครับ ว่าบางคนพอจากต่างจังหวัดพอมากรุงเทพ ก็พอไปขึ้นรถไฟฟ้าก็ไม่ยอมเอาบัตรคนพิการมาโชว์ ก็จะเสียเต็มก็จะเสียเงินไปนะครับหลายคนพอพออาจารย์ไปบรรยายปุ๊บปรากฏว่าเขาเข้าใจเขาเดี๋ยวนี้เขาบางคนบอกโอ้ขึ้นรถไฟฟ้ามาทั้งสามปีแล้วจ่ายตังค์มาโดยตลอดเลย นะส่วนถ้าเกิดขึ้นรถเมล์นะครับหรือเรือเรื่องต่างเนี้ยนะครับระเบียบเนี่ยมันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนใหญ่แล้วพอไปภาคปฏิบัติจริงๆเนี่ยหลายที่ก็จะมักอ้างว่าเออที่นี่ไม่มีส่วนลดนะอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งปัจจุบันก็คล้ายๆเหมือนกับว่าพอไปหน้างานจริงๆก็ต้องแล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละที่อีกหรืออย่างขึ้นรถไฟเอ่อขึ้นเครื่องบินเนี่ยนะครับ ก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เฉพาะการบินไทย นะครับแต่ยังไม่รวมค่าธรรมเนียมนะเฉพาะค่า บัตรโดยสารอย่างเดียวครับ
ถ้าเป็นเครื่องบินเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับสายการบิน นั้นๆนะคะเขาก็จะมีการประชาสัมพันธ์ทางสายการบินอาจจะทางเว็บไซต์นะคะหรือการเวลาคนพิการที่ไปจอง ตั๋วเครื่องบินเนี่ยก็อาจจะสอบถามว่ามีบัตรประจำตัวคนพิการเนี่ยสายการบินมีการลดหย่อนค่าธรรมเนียมตรงนี้ให้หรือไม่เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับผลประกอบการเนื่องจากเขาเป็นภาคเอกชนแล้วก็ไม่ได้มีเรื่องของระเบียบกำหนดนะคะในการบังคับให้เขามีการลดหย่อนตัวค่าตั๋วเครื่องบินค่ะก็ขึ้นอยู่กับสายการบินนั้นๆนะคะแล้วเขาก็จะประชาสัมพันธ์คนพิการก็จะทราบก็อาจจะต้องแสดงบัตรไว้ก่อนเลยค่ะแสดงบัตรประจำตัวคนพิการนะคะถ้าเกิดว่า สายการบินนั้นเขาลดหย่อนให้ก็จะได้รับสิทธิ์นี้ค่ะ
คือบางคนอาจจะแบบเอ๊ะทำไมฉันก็พิการนะทำไมคุณ ทุนถึงไม่ได้ไม่ได้ลดหย่อนอะไรใช่เพราะคือต้องเข้าใจนิดนึงทางภาครัฐเนี่ย เราดูจากบัตรประจำตัวผู้พิการเพราะบางทีเราไม่แน่ใจว่าคุณพิการจริงหรือเปล่าคุณ นู่นนี่นั่นแบบฉะนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ทางภาครัฐในการที่จะวินิจฉัยอะไรเนี่ยจึงต้องการพยานหลักฐานบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยก็เห็นอยู่ว่าพิการทำไมถึงไม่ไม่ได้รับสิทธิประโยชน์แต่คือเราต้องยึดอยู่บนหลักพื้นฐานว่าจะต้องมีบัตรประจำตัวผู้พิการคือมีการตรวจสอบจากทางการแพทย์ก่อนว่ามีความพิการเข้าในรูปแบบไหนประเภทไหนเพราะว่าแต่ละรูปแบบการช่วยเหลือดูแลก็แตกต่างกันดังนั้นการไปทำบัตรประจำตัวผู้พิการที่มีการระบุความพิการที่มันชัดเจนไม่ว่าจะพิการหนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่างซ้ำซ้อนกันเนี่ยจะได้มารับสิทธิประโยชน์ที่มัน แตกต่างกันออกมานะครับฉะนั้นการจะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆจึงต้อง based on จะต้องอยู่บนพื้นฐานของการมีบัตรประจำตัวผู้พิการก่อนครับผม
แล้วอาจารย์คะอาจารย์คิดว่าเอ่อการที่คนพิการเนี่ยได้รับสิทธิ์อะอาจารย์คิดว่ามันโอเคแล้วเนาะแต่คิดว่าเอ่อมันอาจจะแบบข่าวสารมันอาจจะรู้ไม่ได้ทั่วถึงอาจารย์คิดว่าควรจะเพิ่มเติมตรงไหนไหมคะ
ใช่จริงๆก็ต้องเนี่ยต้องฝากพวกเราช่วยกันศึกษาและอีกข้อหนึ่งก็คือ คุณครูที่มาสอน ตามโรงเรียนต่างๆตามมหาลัยต่างๆเหล่านี้ ถ้าเป็นที่ต่างประเทศเนี่ยเขาให้คุณครูเนี่ยจะต้องผ่านหลักสูตรนะครับเกี่ยวกับเรื่องคนพิการทั้งเจ็ดประเภทเรื่องสิทธิคนพิการอย่างน้อยจะต้องลงทะเบียนเรียนสองหน่วยกิตหรือสี่หน่วยกิตแต่ประเทศไทยเราเนี่ยมันไม่ได้บังคับตรงนี้พอไม่ได้บังคับปุ๊บคุณครูก็เลยไม่ได้เอาความรู้ตรงนี้มาสอนพวกเรา เพราะอย่างสิทธิ์เช่น การศึกษาก็ฟรีถึงปริญญาตรีนะครับ หรือแม้แต่ปรับสภาพบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยก็สามารถปรับได้อย่างถ้าเรามีลูกลูกเป็นออทิสติกเนี่ย ถ้าเกิดลูกเราไปวิ่งชนฝาผนังอะไรต่างๆเหล่านี้คือมีมีอาการที่ อยู่ไม่นิ่งเนี่ย เราก็สามารถที่จะไปขอที่เป็นโฟมหรือเป็นเบาะ มาป้องกันได้หรือหน้าต่างที่มันไม่ปลอดภัยก็สามารถที่จะ ออขอ ที่เป็นซีกลวดหรือเป็นอะไรที่ป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายได้แต่นี้เวลาคนเข้าใจคิดว่าการปรับสภาพบ้านก็แค่ปรับทางลาด หรือบันไดหรือห้องน้ำเท่านั้นเองแต่จริงๆแล้วมันได้หมดเลยครับ
เอ่ออาจารย์คะอาจารย์เอ่อหนูอยากให้อาจารย์นะคะฝากถึงคนอื่นๆในสังคมค่ะ
ที่อยากจะฝากสำคัญที่สุดนะในสิทธิของคนพิการที่มีบัตรคนพิการเนี่ย อาจารย์คิดว่าอันดับหนึ่งเลยนะก็คือเรื่องการจ้างงานคนพิการ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยหลายบริษัทเลยพอเห็นน้องเป็นออทิสติกไม่กล้ารับ คิดว่าเดี๋ยวเข้าไปในสำนักงานจะทำร้ายคนอื่นคิดว่าเดี๋ยวต่อไปเสียงดังโวยวายอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยซึ่งเป็นทัศนคติที่ยังไม่เข้าใจแต่ถ้าเกิดเราเปิดเปิดโอกาสนะครับให้ น้องออทิสติกนะครับหรือคนพิการเข้าไปทำงานร่วมกับเราเนี่ย ก็เหมือนน้องต๊อบได้เป็นตัวอย่าง จากเดิมตอนที่เข้ามาทำงานใหม่ๆนะ บอกให้เขาแต่แรกๆต๊อบเนี่ยมาทำก็คือแค่ทำความสะอาดอย่างเดียวนะ แล้วต๊อบบอกว่าให้ให้มาทำความสะอาดต๊อบบอกว่าไงนะ
แทบจะฆ่าตัวตาย
บอกเขาบอกเขาขอไปฆ่าตัวตายดีกว่า แม้บางทีถ้าเกิดเราได้บริษัทที่ไม่เข้าใจหรือไม่ให้โอกาสเขาเนี่ยตอนหลังก็เลยต๊อบแล้วถามต๊อบว่าอยากทำอะไรต๊อบก็บอกอยากทำคอมพิวเตอร์ ก็เลยให้เขามาอยู่แผนกคอมพิวเตอร์ตั้งแต่นั้นมาเขาก็เลยชอบในสิ่งที่เขาชอบเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันดูว่าเขาชอบอะไรเพราะฉะนั้นสิทธิอันดับแรกเลยคือเรื่องการจ้างงานเพราะฉะนั้นพอต๊อบได้การได้รับการจ้างงานปุ๊บเนี่ยจากเดิมที่เขาเคย มีอาการออทิสติกเนี่ยพอเขาได้งานทำการทำงานมันก็จะบำบัดตัวเขา ทำให้เขาเนี่ยแทนที่จะอยู่คนเดียวคนอื่นไม่เข้าใจเขาตอนนี้เขาสามารถทำงานร่วมร่วมกับเพื่อนได้เลยนะแล้วตอนนี้เขายังมีความสามารถพิเศษอีกอันนึงนะ ซ่อมนู่นซ่อมนี่แล้วเขาก็รู้พวกเครื่องไม้เครื่องมือช่างเนี่ย สวงสว่านเขารู้หมด ว่าเอ่อทำมาจากอะไรมันใช้อะไรต่างๆเนี่ยคือข้อดีของ ที่เป็นออทิสติกก็คือเวลาสนใจอะไรแล้วแต่ จะรู้ลึกและรู้จริง แล้วแบบศึกษาแบบจริงจังมากนะครับยังพูดถึงเรื่องมือถืออีกนะ มือถือเนี่ยถ้าเกิดเอามือถือเขาดูเนี่ยก็สามารถรู้ได้เลยว่ารุ่นนี้ยี่ห้ออะไรราคาเท่าไหร่เออเป็นอะไรด้วย รวมถึงแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยเนาะ อ่าแฮร์รี่พอตเตอร์ก็รู้ละเอียดหมดอีกเนี่ยเวลาเราทำอะไรก็เป็นตัวอย่างที่ดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมว่าสิทธิ์คนพิการนะครับ ผมว่าควร ไม่มีแบบลดราคาลดอะไรอย่างเงี้ยครับควรเป็นให้ฟรีทุกอย่างเลยครับฟรี ค่า รถไฟค่ารถเมล์อะไรพวกนี้ครับฟรีหมดทุกอย่างเลยครับ
เขาควรจะแบบว่ามีการแบบบอกกระจายข่าวให้แบบว่าทั่วถึงกว่านี้ อย่างเช่นแบบหนูอย่างเงี้ยที่แบบเดินทางเองเนาะ ก็ยังไม่รู้เลยว่าแบบคนพิการจ่ายครึ่งราคาหรือว่าฟรีอย่างเงี้ยเพิ่งหนูก็เพิ่งรู้จากพี่เขาเลย หนูว่าอยากให้เขาเนี่ยกระจายข่าวให้ได้มากแล้วก็ได้ครอบคลุมมากกว่านี้ค่ะ
Oh I see อ๋อ อย่างนี้นี่เอง Oh I see อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง